แต่นี้ไปหน้าสาธุ น้ำสมบัติพอดีสิลงสีแล้วได้ น้ำจันดีสิลงล่าง สว่างยิ่งเกลี้ยงอำลำ แนวนั้นแล้ว ห้าละน้ำสมบัติพอดีสิลงลอย น้ำสมปล่อยพอดีสิลงลอยได้เนอะ พัดสิให้ข่าวงามๆ คือตาม พัดสิให้ดังปีดังปูน แนวนั้นแล้วอีพ่อเอ้ย คันละเฮ็ดไปแล้ว บ่ให้เป็นสามคือปลาขาวได้เนอะ โอ้ย บ่ให้เป็นข้าวคือแห้ง โอ้ย ออกเนี่ยผู้บาดผู้หมอผู้บาดเอ้ย บัดนี้แล้วหยาดน้ำให้ไปผู้สัตว์ น้ำอันนี้หยาดไปได้ 9 โยชน์แสนวา เบิ่งดูถึงบิดามารดา ถึงเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่วายไปแล้ว ลาก่อยถึงคุณแก้วอินทร์พรหมยมราชได้เด้อ คำแพงเอ้ย ทางนี้สู่คุณนาคน้ำธรณีนาคน้อยตกหอยก้าวถึง ตั้งแต่เฮ็ดไปแล้วขว้างอันนี้แล้ว เจ้าบ่ให้มาเห็น หาละแดนอันนี้เจ้าบ่ให้มาอยู่ มีแต่บ่าวอัญญาลอยซอยบาเท้า ให้อยู่ดีได้เนอะ เอามือเอ้ย ไปทางกูไปละ นั่งหลับตาซะหน่อยล่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เด็กใกล้ห่างเด้อ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มาใกล้ ใกล้ ใกล้ ใกล้
เอ๊ะ เอ๊ะ สามเถอะ จะท้ากันบ่ได้ กันกันเนี่ยกันไหลละบ่
ไก่แจ๋ ไก่โอ่ง
นั่งหลับตา นั่งหลับตา หลับตาน้อยๆ นี่
หลับตาแล้วแม่ หลับตา
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
หลายๆ ตัวก็ได้บ่
โอ้ย คันละบัดนี้แล้วสิได้ไปส่งเพิ่นฮอดตีนหน้าเพียงแล้วได้ ถ้าละบัดนี้แล้วสิได้ไปส่งเพิ่นฮอดตีนเพียงหน้าน้อย ไว้ไว้ข้ามมาเส้นสีข้ามโขง นี่น้อง พวกเขาหลงส่งเจ้าให้เมืองกาไปไว้ ห้องอยากเอิ้นน้ำกินยาสุขขัน ห้าละบัดนี้แล้ว ห้าละบัดนั้นนางอยากสุบอกได้เด้อครับพี่เอ้ย ขั้นของหายของกันนี้ ห้าละบัดนี้แล้ว ขั้นของดีของกันไว้
ปั๊บปั๊บละแม่
ค่อยๆ
ไก่แม่กันเป็น เขามาตีมาแล้ว ไก่แม่ ไก่แม่ ได้แล้ว ได้แล้ว
มันยากมาก คันเดียวขึ้นไปกัน
ไก่แม่ก็มัน ป่านนี้เลยบ่หันแล้ว
แล้วคันละบัดนี้แล้ว หลวงตาปีนปีนขึ้นมาของเก่า โอ้ย แน่แล้ว ปีละความจะแข่งแล้วตามง่ายเบิ่ง มาอยู่นำเมียฮักจะนอนเป็น ถ้าละบัดนี้แล้วมาอยู่นำเมียแพงจะนอนห่วม ค่อยก็ว่าเพิ่นกลัวไปกลัวไปไป เนี่ยแล้วหาละแสบาดบาเจ้าอย่าหนีไปไกลได้เนอะ ข้าแพงเอ้ย ก่อนจะไปเจ้าอย่าไป ถ้าละบัดนี้แล้วที่ค่อยข้าค่อยว่าลุงตาปามาเฮือนสายเออ ลุงตาสวนมาบ้าน ท่านขี้ข้านมานอนอยู่นำเมีย ถ้าละบัดนี้แล้วขวัญหัวพร้อมขวัญตีนให้ยายยาง หลับตา เวลาเดี๋ยวซื้อมาเด้อ ไปนอนหา ไปโลด นี่ไงนี่แล้วจะไปนอนหา
เ
โอ้ย คันละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าสาธุ คันละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าตัดสินเที่ยง ตัดสินเที่ยง เที่ยงน้อย โอ้ย หาละบัดนี้แล้วยังแซมแดดหน่อยยังคนกับบ่มีสาธุก่อน ค่อยกะว่าพัดกะดีมีกะสูนแล้วได้ ตั้งแต่นี้ไปให้แขก แต่นี้ไปนาไปสู่บนฮอดที่ดุมหน้าเพียงเบิ่ง หาละไปสู่บนฮอดที่เถียงนาน้อย ท่านละว่าไหว้ข้ามบักแสงสีข้ามทง โอ้ย คำเป้งเลย พวกเสาหลงสงสวายมาสาวไว้ไว้อะไร ห้องเยี่ยมเหมือนน้ำคนยาสุพรรณ มาไป สิเลิกนะ พ่อคนนั้นน่ะ
ได้มาสิเลยแล้ว
เอามากวาดมา
มาคันนี้คือเห็นจะเจอวาดเลยแบบตาดีกว่า
มาเลยแม่
มาแม่
นี่ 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 นี่
ต้อง
มา นี่ นี่ ซื้อเหล้ามา ซื้อเหล้ามา นี่ได้บ่
ได้เลย
มันมีผู้บ่ มันคือแข็งแรงแท้กระโดด
เอาหาเอาสองสองเอ้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โอ้ ไปทางนี้ ไปไว้หน้าบ้านเลยก็ได้ ในแคมทาง ไว้หน้าบ่อนนั้น แดดต่อแดดเนี่ย ไปไว้หน้าเฮือนเขาได้ เอาละปล่อย ไว้ในนี้ก็ได้ ในแคมทางนะ หน้าเฮือนเขานี่
จำปานี่นะ
นะครับ เป็นเมนเอา
แล้วจะเมนเอานะ นี่นะ นี่นะ เอาไปนี่
เอ้า สิเลิกผู้ซอยมีอยู่บ่ ผู้เดียวมีบ่
มาเลย มาเลย
มันก็ได้บ่นี่นะ เบิ่งมันแข็งแรงแท้ มันละมีโลดว่าบ่ เอ้า จับอย่างนี้แหละ จับ มาเดี๋ยวมาจับทางนี้แหละ ผู้นั้นก็มาจับทางพี่ เอานี่ ขาจ้างนี่
เอานี่ก็ได้แต่ว่า
เออ เป็นเถอะครู
ไป
มาทางพี่
มาหาวทางเก้า
เอาในแม่ปับเนี่ยเอา
ยาการเก็บไว้หลายกว่า
เอาละแม่ก็เอาละ
เอามาอิงไว้นี่ซะก่อนค่ะ
เอาเก็บไว้ ได้ เอาไป เก็บไปในแม่นี่นะ
มีแห้งเนี่ย
เงิน 50,000 นี่เฮาเลยนะ เลิกปั่นกันเคิงบ่
เอาไว้เงินไว้ให้เนาะ
คือมันจะยังมันบ่าย
<laughs>
มีแต่เพิ่มหมอเหยาจังดีเนาะ เอามา นี่บ่ เอามามาน้อย ถ้ามีเพิ่มหมอเหยานี่
ไอ้เมฆ หมอแคนนะ เอาได้แล้วมาทางนาน่ะ
จ้า แต่หมอแคนหมอเหยาอยู่เด้อ
เจ้านะ
เอามาเด้อ
อันน่ะ ตาโก้ได้แล้ว ซื้อเบอร์ซื้อเบอร์หมอ
จัดการไป
เลขว่า
มึงเอาไปสิเลย
ของทับโก้บ่ซื้อนะบ่ นี่นะบ่
เอาน้ำหอม
เออ เอาสาธุสการเด้อ มันเด้อ ยืนเด้อ ยืนเด้อ ยาวเด้อ
โอ้ย เพิ่นขึ้นฮอดแต่เจ้าหั่นละ
อ้าว อันนี้ของตาโก้ได้ อันนี้ได้
เออ มาเอาน้ำหอม
จ้า จ้า
เออ เพิ่นไล่ผีเจ็บผีไข้ได้ เงาเว้นได้ ไล่ก็มันหมด เพิ่นเจ็บไข้เราก็อยู่ดี